ครับเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไออุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ ก็วันนี้มาดูเป็นเหรียญไม่แท้นะวันนี้รายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโก ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ ถ้าดูโค้ดไม่ได้เนี่ยเก๊ก็คมระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าดูโค้ดได้ก็จบกันที่โค้ดเลยนะครับเพราะโค้ดลักษณะนี้เป็นโค้ดของพระเก๊นะครับพระไม่แท้ก็เดี๋ยวเรามาดูและศึกษากันเลยละกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็ถือว่า มีของเก๊เป็นจำนวนมากเลยนะเดี๋ยวเราก็มาดูลักษณะการดูเบื้องต้นละกันนะครับว่า ใช้ตรงไหนในการพิจารณาได้บ้างนะอันนี้คือหลักการการพิจารณาของผมนะครับอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆหยิบส่วนที่เพื่อนๆคิดว่าใช่คิดว่าถูกต้องนำไปใช้นะอ่าอันนี้ก็มาบอกหลักการการดูมาร่วมกันศึกษาแล้วกันนะครับ อ่ะเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราดูหน้าเฉยๆเนี่ยก็คมพอสมควรนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามีโค้ดก็จบกันที่โค้ดได้นะครับถ้าโค้ดเป็นการไม่เป็นการตอกกินเนื้อเนี่ยมันแถไม่ได้อยู่แล้วนะอ่าเพราะว่าเกิดจากการทอดมาอะไรพวกนี้นะครับ คือโค้ดเนี่ยต้องเป็นการตอกอ่าถ้าของแท้ตอกนะอ่าวงเล็บไว้หน่อยนะครับถ้าของแท้ตอกและรุ่นนี้ของแท้ตอกนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่พอเราไปทอดมาเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าโค้ดเนี่ยไม่ใช่เป็นการตอกคือถ้าเป็นการตอกเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีส่วนบางส่วนคมส่วนลึกส่วนหนาส่วนอะไรพวกเนี้ยเป็นลองไปดูเป็นส่วนเว้าแหว่งเป็นส่วนของการตอกแรงมือคนไม่เท่ากันอ่าตอกตรงด้านหนึ่งอาจจะจมลึกอ่าด้านหนึ่งต้องจมน้อยอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเวลาเราดูโค้ดแล้วเนี่ยก็ไม่แท้แล้วใช่ไหมเราก็ดูส่วนอื่นๆเช่นอ่าการแก้หน้าตาหลวงพ่ออะไรพวกเนี้ยก็ พอของแท้เนี่ยคมมากนะครับเวลาทอดก็ได้คมพอสมควรแต่ว่าคมลักษณะเนี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเหรียญเนี่ยเหมือนบวมๆและเบลอๆนะอ่าลักษณะอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่แท้นะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยอ่าอาจจะดูว่าคมแต่ว่าเพื่อนๆดูสิว่าความคมเนี่ย อ่าไม่ถูกต้องไม่ถูกหลักการนะเห็นไหมเพราะว่าความคมเนี่ย อ่ายังไม่ได้คือมันจะให้ความรู้สึกว่าเลื่อมๆไปนิดนึงอย่างเงี้ยอ่ะมันอธิบายเป็นคำพูดค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับต้องอาศัยว่าเคยศึกษา และเคยเช่าหาพระแท้มาพอสมควรก็จะพอแยกแยะได้แต่ว่าเบื้องต้นถ้าผมจะมาแนะนำเพื่อนๆก็ให้ดูโค้ดเป็นหลักก่อนถ้าเพิ่งจะเข้ามาศึกษาใหม่ๆนะก็คือดูโค้ดเนี่ยจบกันนิดได้ที่โค้ดเลยเพราะโค้ดเห็นความแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยดีพอควรนะเพราะว่าของแท้คมแต่ด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยดีเห็นไหมครับว่าส่วนรูปไก่ก็ดีนะครับแล้วหรือว่ารูป ของอ่าตัวหนังสืออ่าปีอะไรพวกนี้เห็นไหมจะไม่คมเลยจะจะไม่ลึกเลยเห็นไหมครับจะเหมือนติดกับเป็นพื้นเป็นแผ่นๆเห็นไหมแบบเนี้ยอ่าดูตัวใกล้ก็ดีนะครับเห็นไหมจะก็จะมีส่วนที่เป็นริ้วเป็นคมดีก็จะแต่จะมีส่วนที่คาดหายนะอ่าผาปิดตาอะไรพวกนี้ครับเห็นไหมคือไม่คมเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าอ่าบริเวณอ่าของตัวหนังสืออ่าต่างๆเนี่ยคือจะเบลอไปนิดนึงอ่าแล้วก็ไอจุดกลมๆจุดไข่ปลาอะไรพวกนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตได้ดีทีเดียวนะครับเห็นไหมครับจุดต่างๆคำว่าจังหวัดเห็นไหมครับจุดเนี่ยก็ขึ้นลึกไม่ดีเห็นไหมอ่าก็สามารถจับเป็นจุดๆได้เลยแบบเนี้ย อ่าก็จะเป็นพระไม่แท้นะครับเห็นไหมดวงตาไกลก็อ่ามนๆไปมนๆไปนิดนึงอย่างเงี้ยอ่าก็ดูได้นะอ่าเราก็สามารถนำจุดนี้ในการพิจารณาได้ว่าไม่แท้และแบบนี้วางได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีก็ลองนำมาศึกษากันลองนำมาซ่องกันเพราะว่าเพิ่งจะปีห้าสี่อาจจะได้แจกจากวัดอะไรพวกนี้นะอ่าก็ลองเพื่อของเพื่อนๆแท้แน่นอนไงแจกจากวัดอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆลองนำมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าตั้งแตกต่างกันอย่างไรก็จะเห็นข้อแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะถ้ามีของแท้มาดูด้วยเนี่ยแต่อ่ะผมยังไม่มีของแท้มาเทียบให้นะถ้ามีก็เดี๋ยวมาทำให้อีกรอบเป็นอ่า แท้ วี เอส เกแล้วกันนะครับแต่วันนี้เป็นเก๊เราดูอย่างไรถ้าเราไม่มีของแท้ก็ดูตรงโค้ดนี่แหละครับจบกันที่โค้ดเลยโค้ดลักษณะนี้ไม่แท้อย่างแน่นอนนะเห็นไหมครับเพื่อนๆนะเล่นง่ายนะเห็นไหมดวงตาเนี่ยค่อนข้างทำดีนะ อ่าก็ดูโค้ดเป็นหลักอย่างที่แนะนำนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ